ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 ข้าพเจ้านางอรอนงค์ทองจันทร์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านนาเส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ขอนำเสนอข้อมูล การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยดังนี้ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางอรอนงค์ทองจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 31 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2530 ปัจจุบันอายุ 34 ปี มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลคลองเส อำเภอถ้ำพรรณรา จังหวัดนครศรีธรรมราช ประวัติการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าได้รับการบรรจุแต่งตั้งให้เข้ารับราชการตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านนาเส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช และสำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต การปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.1 ถึงป.3 รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป.1/2 และรายวิชาภาษาไทยชั้นป.1/2 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมจำนวนชั่วโมง 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคุณครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 ปฏิบัติหน้าที่เวรยามรักษาความปลอดภัย อาคารสถานที่และทรัพย์สินของทางราชการ ครูเวรประจำวันศุกร์ และปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันหยุดคือวันอาทิตย์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยฝ่ายงานบุคคล รับผิดชอบดูแลห้องพยาบาล รับผิดชอบโครงการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ รับผิดชอบโครงการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก และปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน ต่อไปเป็นการประเมินผลการปฏิบัติตนและปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ มีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือคือสังคหวัตถุสี่ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้อื่น ผูกมิตรไมตรีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เกื้อกูลกัน ข้าพเจ้ามีการแสดงออกทางด้านอารมณ์กิริยาท่าทาง และการสื่อสารที่เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชาและก็เพื่อนร่วมงาน นอกจากนี้ที่ผ่านมาข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมกิจกรรมออนไลน์กับชมรมพุทธศาสตร์สากลในอุปถัมภ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เป็นกิจกรรมการนั่งสมาธิหยุดใจในวันสมาธิโลกวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมา และร่วมสวดมนต์ไหว้พระในตอนเย็นเพื่อฝึกสมาธิให้กับตัวเอง ข้าพเจ้าได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมเข้าสู่บทเรียนในเนื้อหาวิชาต่างๆ ที่ตนเองสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติ เช่น การฝึกนั่งสมาธิก่อนเรียน ผู้ทำให้ผู้เรียนได้เกิดสมาธิมากยิ่งขึ้น จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมีความรักความศรัทธาในวิชาชีพ มีความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร มีการเสียสละและอุทิศเวลาให้ในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง พัฒนาบุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ ที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้เข้าร่วมพัฒนาตนเอง โดยการเข้าร่วมกิจกรรม อบรม ออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ตัวเองมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โดยข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมในการจัดสถานที่ เพื่อลงนามถวายพระพร และเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักและเห็นคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักธรรมของศาสนา มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต รู้จักขยัน ประหยัดและอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ได้แก่การนำวัสดุที่เหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสื่อการสอนให้แก่ผู้เรียน จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเต็มเวลา มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนโดยไม่ได้ปิดบัง และเป็นที่พึ่งให้ผู้เรียนได้ตลอดเวลา ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนรักษาภาพลักษณ์ขององค์กร ไม่ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง มีการทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาวิชาชีพ และมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ด้านที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีการวิเคราะห์หลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำและออกแบบการเรียนรู้ โดยมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนการสอนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand และออนไลน์ ซึ่งการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ข้าพเจ้าจะใช้ในช่วงระยะแรกๆ เนื่องจากผู้ปกครองและก็นักเรียนยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการเรียนแบบออนไลน์ แต่ในขณะนี้ผู้ปกครองและนักเรียนมีความพร้อมในเรื่องการเรียนรู้แบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น ทำให้ข้าพเจ้าจึงเลือกการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ มีการจัดทำคลิปวิดีโอการสอน และใช้ Google Meet การวิดีโอคอลเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ สื่อการสอนของข้าพเจ้าที่ใช้จัดการเรียนการสอนอยู่ในขณะนี้จะเป็นสื่อที่ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้นเป็นคลิปวิดีโอการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้ไปศึกษาได้ไปดูเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ข้าพเจ้าสอนอยู่ แล้วก็เป็นคลิปวิดีโอจากสสวท.บ้าง YouTube บ้าง เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาค้นคว้าให้กับผู้เรียน นอกจากนั้นก็มีคลิปวิดีโอต่างๆ หรือตลอดจนสื่อทำมือที่ข้าพเจ้าได้ผลิตขึ้นมา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนเมื่อใช้ Google Meet หรือวิดีโอคอล ข้าพเจ้ามีการจัดทำแบบบันทึกคะแนนตามตัวชี้วัด มีการจัดทำรายงานสรุปผลการจัดการเรียนรู้ อย่างเป็นระบบเพื่อนำมาแจ้งให้กับผู้เรียนทราบต่อไปและรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาต่อไป การจัดการเรียนการสอนคุณภาพผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนจากการประเมินการสอบอ่านเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จากจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 18 คน ผลปรากฏว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการอ่านและเขียนดังนี้ ด้านการอ่าน ผู้เรียนอยู่ในระดับดีมากจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 27.78 ระดับดีจำนวน 6 คน คิดเป็นร้อยละ 33.33 ระดับพอใช้จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 27.78 ปรับปรุงจำนวน 2 คน คิดเป็นร้อยละ 11.11 สำหรับการสอบการอ่าน ข้าพเจ้าจะใช้วิธีการวิดีโอคอลส่วนตัวไปหานักเรียนทุกคนจำนวนทั้งสิ้น 18 คน เพื่อให้ได้สอบการอ่านเป็นรายบุคคล ส่วนผลการเขียน ผู้เรียนอยู่ในระดับดีมากจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 16.67 ระดับดีจำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 27.78 ระดับพอใช้จำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 38.89 ปรับปรุงจำนวน 3 คน คิดเป็นร้อยละ 16.67 ซึ่งการสอบอ่านเขียนนี้ข้าพเจ้าจะใช้วิธีการวิดีโอคอลกลุ่มไปเพื่อทำการทดสอบการเขียนผู้เรียนไปพร้อมๆกัน เมื่อผู้เรียนเขียนเสร็จก็ให้ส่งถ่ายภาพส่งข้าพเจ้าเพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้ทำการตรวจสอบ ปัญหาและอุปสรรคในการสอบการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป .1/2 ก็มีเนื่องจากว่าการเขียนผู้ปกครองอาจจะมีการแอบกระซิบบอกนักเรียนให้เขียนตาม นี่ก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งสำหรับการสอบแบบออนไลน์แบบนี้ การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดการชั้นเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิดการแก้ปัญหา สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักและความอบอุ่น มีการจัดโต๊ะ จัดเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ จัดบริเวณรอบๆให้ดูสะอาดตา และมีการดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล รวมไปถึงมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบออนไลน์ เพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงปัญหาและข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อยู่ ณ ตอนนี้ การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาในหัวข้อวิชาที่สอนเทคนิคกระบวนการต่างๆ พร้อมทั้งศึกษาหาความรู้หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทาง มีการพัฒนาบุคลิกภาพ การสื่อสารของตัวเอง โดยที่ผ่านมาข้าพเจ้าได้เข้าร่วมอบรมออนไลน์ ร่วมกิจกรรมออนไลน์ ต่างๆ ดังนี้ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมฟังการแถลงผลงานทางวิชาการ สะท้อนความดีในวิถีโรงเรียนสุจริต เข้าร่วมอบรมออนไลน์หลักสูตรการใช้สื่อดิจิทัล อักษรหรือออนเลิร์นเพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนและรูปแบบออนไลน์ ร่วมกิจกรรมนั่งสมาธิหยุดใจในวันสมาธิโลก เข้าร่วมเรียนออนไลน์ในหลักสูตรชีวิตวิถีใหม่และความฉลาดทางดิจิทัล ได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งหลักสูตรแต่ละหลักสูตรที่ข้าพเจ้าได้เข้าอบรม สามารถนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้กับข้าพเจ้าได้จริงๆ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่เห็นแก่ตัว รู้จักการให้อภัยและการแบ่งปัน มีความขยันอดทน มุ่งมั่นต่อการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ได้ร่วมกิจกรรมกับครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านนาศรีในการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมงานชุมชน การประชุมอบรมคณะครูบุคลากร การจัดสถานที่เพื่อเตรียมลงนามถวายพระพรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 งานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายร่วมกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถและเต็มศักยภาพของตนเอง รวมทั้งได้ร่วมงานกิจกรรมสนับสนุนกับชุมชน เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ได้ร่วมรณรงค์ต่อต้านไข้เลือดออก ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนากะชะ ข้าพเจ้าได้ร่วมกิจกรรมรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก ของทีมงานรพ.สต.นากะชะ ได้มีส่วนร่วมในการจัดสถานที่เพื่อแสดงความจงรักภักดี ในเนื่องใน วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ 10 ร่วมกิจกรรมการรับส่งใบงานและมอบเงินอาหารกลางวันให้กับนักเรียน การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อ PowerPoint สื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนในการสร้างคลิปวิดีโอการสอน มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน รวมไปถึงการสร้างแบบสอบถามต่างๆ ด้วยโปรแกรม Google Form นอกจากนี้ข้าพเจ้ามีการตั้งกลุ่มไลน์ห้องเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างข้าพเจ้าและก็ผู้ปกครองนักเรียน รวมไปถึงจัดตั้งกลุ่มเฟซของห้องเรียน เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกับนักเรียน และเพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆ ที่ข้าพเจ้าได้สอนไปแล้ว นอกจากนี้ข้าพเจ้ายังใช้ทักษะในการฟังพูดอ่านเขียน ทักษะภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ได้อย่างถูกต้องชัดเจน
ลมบกลมทะเลอากาศถ่ายเทผลัดกันผลัดกัน ลมทะเลพัดตอนกลางวันไอ้ย่าลมทะเลพัดตอนกลางวันส่วนลมบกนั้นพัดยามค่ำคืนลมเกิดเพราะความร้อนเย็นเป็นประจำทุกวันทุกคืนลมพาน้ำมาเป็นคลื่นลมพาน้ำมาเป็นคลื่นหัวใจละลื่นอยากอยู่ทะเล สวัสดีค่ะพี่ๆป.3 วันนี้มาพบกับคุณครูเก๋นะคะวันนี้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์คุณครูจะพาพวกเรามาเรียนรู้เรื่องของ ลมค่ะใช่แล้วค่ะเรื่องของลมนะคะ ทีนี้นะคะ ลม ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องลมนะคะคุณครูมีคำถามไว้2คำถามใช่ไหมคะสำหรับพวกเราเมื่อวานนี้นะคะ คำถามที่1เรือใบแล่นอยู่กลางทะเลได้เพราะอะไรใช่ไหมคะลูก สาเหตุที่เรือใบแล่นอยู่กลางทะเลได้เพราะมีลมพัดมากระทบกับใบผ้าใบตรงเนี้ยหรือว่าใบเรือตรงนี้นะคะ ทำให้แล้วพวกเรา ไปเรียนรู้กับอากาศ นะคะ อากาศรอบตัวเรารู้แล้วใช่ไหมเอ่ย ลักษณะของอากาศเป็นยังไง อากาศจะไม่มีสีไม่มีกลิ่น ถ้าอากาศมีสีมีกลิ่นเมื่อไหร่จะกลายเป็นอะไรลูก กลายเป็นมลพิษทางอากาศขึ้นมาทันที มลพิษทางอากาศคืออะไรคะ ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย มลพิษทางอากาศ ก็คืออากาศที่มีแก๊สบางชนิด หรือฝุ่นละออง และควันที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุด้วยกันเลย เช่น ภูเขาไฟปะทุบุ้ม นะคะ ไฟป่า เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยฝุ่นละอองและแก๊ส ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เกิดจากรถยนต์หรือเครื่องยนต์ต่างๆ
ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติสละเวลาในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณค่ะ